ผลของการกระทำที่ทำได้เหมาะสมกับเวลา ภิกขุทั้งหลายการสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ การสี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือการฟังธรรมตามกาล การสนทนาธรรมตามกาล การทำสมถะตามกาล การทำวิปัสสนาตามกาล ภิกขุทั้งหลายการสี่ประการนี้แลอันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับ ภิกขุทั้งหลายเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขา น้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม เมื่อซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้ว ย่อมยังบึงน้อยให้เต็ม บึงน้อยเต็มแล้วย่อมยังบึงใหญ่ให้เต็ม บึงใหญ่เต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยเต็มแล้วย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มแม้ฉันใด การสี่ประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบ ให้เป็นไปโดยชอบ ย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับฉันนั้นเหมือนกันแล